ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับ เมื่อพระราชบิดาก็คือพระเจ้าโอกากราชที่สามเนี่ยได้ตัดสินใจทำตามวาจาสัตย์ของพระราชา คือยกราชสมบัติให้กับโอรสองค์เล็กที่เกิดจากนางสนมผู้เลอโฉมนั้นนะครับ ก็ได้เรียกราชโอรสทั้งสี่ให้เข้ามาเฝ้า แล้วก็บอกตามความเป็นจริงก็พูดง่ายๆก็คือว่าไล่โอรสทั้งสี่คนเนี่ยออกนอกเมือง เพียงแต่ว่าด้วยจิตของผู้ที่เป็นบิดาเนี่ยก็ให้เอาราชสมบัติทหารไพร่พลไปเพื่อที่จะไปสร้างเมืองใหม่ หรือเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วค่อยกลับมาตีเอาราชสมบัติเองก็สามารถทำได้ แล้วก็มอบอมาตย์ผู้มีความฉลาดรอบรู้แปดคนให้ตามไปด้วยนะครับ ราชกุมารหรือว่าโอรสทั้งสี่ซึ่งได้รับฟังและก็เข้าใจเรื่องราวความเป็นมาเป็นไป เพื่อที่จะแสดงความกตัญญูกตเวที เพื่อที่จะให้พระราชบิดาเนี่ยรักษาคำสัตย์ก็ยอมที่จะออกไปนอกเมือง หรือว่าไปหาเมืองใหม่ตามที่พระราชาบอกอย่างโดยดีนะครับ ถึงแม้จะมีความเศร้าโศกเสียใจเพราะว่าไม่เคยจากบ้านเมืองเลย แต่ก็ยอมรับพระราชโองการนั้น แล้วก็เตรียมไพร่พลทั้งหมดพร้อมด้วยอมาตย์แปดคนเนี่ยเดินทางออกสู่ประเทศอื่น หรือว่าออกจากเมืองไปเข้าสู่ป่า แล้วก็ได้แสดงความเป็นผู้มีคุณธรรมนะครับ ในขณะที่เดินทางไปพร้อมกับไพร่พล เนื่องจากว่าโอรสทั้งสี่เนี่ยเป็นที่รักของประชาชนเป็นอย่างมาก ก็พากันปรึกษากันว่าการที่เราจะใช้ไพร่พลที่เอามานี้ไปตีเอาเมืองอื่นๆ เพื่อที่จะเข้าครอบครองนั้นก็สามารถทำได้ แต่ก็จะเป็นการก่อความทุกข์ความลำเค็ญและเป็นการทำให้สูญเสียทั้งทรัพย์สินและก็ไพร่พลเป็นจำนวนมาก อย่ากันนั้นเลย พวกเราเนี่ยไปหาพื้นที่ที่มีทำเลดีๆ แล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ ก็จะไม่เป็นการเบียดเบียนใครทั้งสิ้น เมื่อปรึกษากันด้วยความเมตตาดังนี้แล้วเนี่ยก็ยกไพร่พลแล้วก็เสนาอามาตย์ทั้งหลายบ่ายหน้าสู่เขาหิมพานต์ซึ่งเป็นป่าใหญ่ที่สุดในชมพูทวีปเพื่อที่จะแสวงหาพื้นที่สร้างเมืองของตนเองขึ้นมาใหม่ คราวนี้เราย้อนกล่าวมาถึงป่าหิมพานต์นะครับ ในขณะที่เจ้าชายทั้งสี่เนี่ยอพยพออกนอกเมืองแล้วก็บ่ายหน้าสู่ป่าหิมพานต์ในปีนั้นพระพุทธเจ้าของเราก็ได้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์ จริงๆแล้วเกิดก่อนปีนั้นนะครับ แล้วก็ บำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ก็คือว่าไปเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่ชื่อว่ากบินนะครับพราหมณ์กบินเนี่ยได้เห็นโทษในวัฏสงสารได้เห็นโทษในทุกข์ในโศกในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะทั้งหลายว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์นำมาซึ่งความทุกข์ดังนั้นจึงได้สละสมบัติของตนเองแล้วออกบวชเป็นผู้แสวงบุญแล้วก็พอบวชเสร็จเนี่ยนะครับเป็นดาบสพอเป็นดาบสก็ออกสู่ป่าเช่นเดียวกันแต่กบินดาบสเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องการดูภูมิประเทศที่ดีภูมิประเทศที่เป็นปฏิรูปประเทศภูมิประเทศที่จะสามารถปลอดภัยเป็นมงคลสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองได้ดังนั้นกบินดาบสเมื่อเข้าสู่ป่าหิมพานต์ก็ใช้ความรู้อันนี้ความรู้อันนี้ของกบินดาบสเนี่ยกบินดาบสเนี่ยมีความรู้ถึงขั้นที่ว่ารู้ว่าพื้นที่ใดดีหรือชั่วอาศัยอยู่ที่ใดสบายอาศัยอยู่ที่ใดจะไม่สบายและสามารถรู้คุณรู้โทษของพื้นที่ไปเบื้องบนเนี่ยถึงยี่สิบวาลงไปข้างล่างใต้ดินนี่อีกยี่สิบวาสามารถรู้ทะลุปลุกโปร่งหมดเรียกว่าเป็นผู้ที่มีวิชาที่เรียกว่าภูมิดลเมื่อรู้วิชาภูมิดลกบินดาบสจึงสามารถเลือกพื้นที่ที่ดีในป่าหิมพานต์ได้กบินดาบสจะเลือกพื้นที่ใดและเห็นว่าคุณสมบัติของพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรจึงจะเรียกว่าอยู่ในลักษณะของภูมิดลเราติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่ากบินดาบสจะมีพื้นที่ที่ดีที่สุดในป่าหิมพานต์จะเลือกพื้นที่ใดและก็พื้นที่นั้นเป็นเช่นไรซึ่งเราสามารถใช้ความรู้ตรงนี้เอามาเลือกพื้นที่หรือทำเลในการประกอบอาชีพหรือในการสร้างบ้านสร้างเรือนได้โปรดติดตามตอนต่อไป